ในปัจจุบันการเลือกซื้อเครื่องปรับอากาศ ลูกค้าไม่ได้เน้นฟังก์ชันการใช้งานเพียงอย่างเดียว ไลฟ์สไตล์ความชอบของลูกค้าที่มุ่งเน้นในเรื่องของความเชื่อหรือว่าดีไซน์ ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ลูกค้าเลือกซื้อเครื่องปรับอากาศในรุ่นนั้นๆค่ะ สวัสดีค่ะ LG ยินดีให้บริการให้ LG ช่วยเหลือด้านใดดีคะ
วันนี้เนี่ยว่าจะมาดูเครื่องปรับอากาศค่ะ จะเอาไปใช้ไว้ในโฮมออฟฟิศค่ะ
ไม่ทราบว่าโฮมออฟฟิศของคุณลูกค้าค่ะกำลังก่อสร้างหรือก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วคะ สงสัยใช่ไหมคะว่าเราถามคำถามนี้ทำไม การที่เราถามคำถามนี้เพื่อที่จะทราบรูปแบบของห้อง และใช้เป็นข้อมูลในการคำนวณ BTU รวมถึง Layout การติดตั้งของเครื่องปรับอากาศ และอาจจะใช้ข้อมูลนี้เพื่อสร้างโอกาสการขาย แนะนำสินค้าอื่นๆของ LG เราด้วยค่ะ
กำลังก่อสร้างค่ะ ก็เลยกะว่าวันนี้จะมาดูแบบสักหน่อย จะเอาไปใช้แล้วก็ไปติดไว้ที่โฮมออฟฟิศด้วย
วันนี้มีแบบมาไหมคะ
เตรียมมาด้วยค่ะ
งั้นเดี๋ยวเรียนเชิญลูกค้านั่งก่อนเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นแบบโฮมออฟฟิศของไอเอง
ค่ะ อันนี้คือรูปแบบโฮมออฟฟิศที่คุณลูกค้าจะใช้งานนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวมีขออนุญาตนิดนึงนะคะ มีตัวอย่างนะคะที่ทาง LG ของเราเนี่ยติดตั้งให้กับลูกค้านะคะ เดี๋ยว
ค่ะ
ลองเลือกแบบดีไซน์ก่อนได้เลยค่ะ
โอ้โห มีแต่สวยๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ เลือกยากมากจริงๆเลยอะ สีขาวเนี่ยจริงๆเนี่ยไอก็ชอบ แต่ว่าค่อนข้างแบบรูปแบบเดิมไปนิดนึงนะไออยากได้อะไรที่แปลกใหม่แล้วก็มีความทันสมัยโมเดิร์นด้วย
ค่ะ
ใจจริงเนี่ยชอบสีเขียวค่ะ และยิ่งไปดูฮวงจุ้ยเนาะท่านหมอก็เลยอยากให้เน้นเป็นโทนสีเขียวมากขึ้นจะได้มีเงินทองไหลมาเทมา
อื ม โอ้ยเหมาะเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะเพราะว่าตัวนี้กำลังมาแรงเลยค่ะสีเขียวเหนี่ยวซับตัวนี้ชื่อว่า
อืม
ARTCOOL GREEN นะคะดีไซน์สวยงามนะคะฟังก์ชันครบจบในเครื่องเดียวเลยค่ะคุณลูกค้า
อืมโอ้โฮ ชอบมากเลยค่ะ ถูกใจมากเลยสีเนี่ยก็ถูกใจอายด้วยเหมือนกัน
ได้เลยค่ะคุณลูกค้าเพราะว่า ARTCOOL GREEN ตัวนี้นะค่อนข้างที่จะตอบโจทย์กับคุณลูกค้ามากๆเลยถ้ายังไงเมย์ขออนุญาตแนะนำข้อมูลสินค้าเพิ่มเติมสำหรับตัวนี้นะคะ
ได้ค่ะ
อย่างแรกเลยค่ะ ARTCOOL GREEN ของเรานะคะใช้เทคโนโลยี Duo Inverter Compressor ค่ะ
Duo Inverter Compressor เหรอคะ
ใช่เลยค่ะคุณลูกค้า ใช่แล้วค่ะเพราะเครื่องปรับอากาศ LG ใช้ Duo Inverter Compressor Duo Inverter Compressor ใช้วัสดุที่ดีมีคุณภาพและใช้เป็นเทคโนโลยีโรตารี่คู่ที่จะช่วยกันอัดฉีดน้ำยาทำให้เครื่องปรับอากาศของคุณลูกค้าทำความเย็นเร็วขึ้นถึง 40% และยังช่วยประหยัดพลังงานมากเพิ่มขึ้นถึง 70% ถึงแม้ว่าจะอากาศร้อนแค่ไหน เครื่องปรับอากาศ LG ก็ยังเอาอยู่ เพราะ Duo Inverter Compressor ยังคงทำงานได้ดีและมีประสิทธิภาพแม้อากาศจะร้อนมากถึง 50 องศา เท่านั้นยังไม่พอนะคะ แผงคอยล์ร้อนของ LG ใช้ท่อน้ำยาทองแดงแท้ 100% และยังเคลือบสารโกฟินที่จะช่วยป้องกันการกัดกร่อนจากมลภาวะ ช่วยให้คุณลูกค้าได้ใช้เครื่องปรับอากาศ LG ไปอย่างยาวนานแน่นอนค่ะ
เอแล้วทำไมเราถึงต้องเคลือบสารโกฟินด้วยล่ะคะ
เพราะการเคลือบสารโกฟินจะช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องปรับอากาศของคุณลูกค้าให้มีอายุการใช้งานที่ยาวนานค่ะ เหมือนกับรถยนต์ค่ะ เวลาที่ออกมาก็มีการเคลือบสารกันสนิมอยู่แล้ว แต่ลูกค้าก็ยังมีการไปเคลือบแก้วเพิ่ม เพื่อที่จะให้สีของรถยนต์นั้นน่ะคงอยู่อย่างยาวนาน เนื่องจากเวลาใช้งานไปใช่ไหมคะ มันย่อมมีการผุกร่อนไปตามกาลเวลานะคะ เราก็เลยต้องมีการเคลือบไว้เพื่อป้องกันนั่นเองค่ะ เหมือนกับตัวแผงคอยล์ร้อนของเราที่เราติดตั้งอยู่ทางนอกบ้านใช่ไหมคะ มันย่อมเจอกับสภาวะต่างๆ มากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเจอทั้งแดด เจอทั้งลม เจอทั้งฝน หรือแม้กระทั่งมลภาวะต่างๆ สำหรับลูกค้าที่ติดอยู่ใกล้โซนพื้นที่ทะเล ก็อาจจะเจอกับละอองความเค็มของทะเลด้วย การที่เคลือบสารโกฟินจะเป็นตัวช่วยได้อย่างดีเลยค่ะ ที่จะช่วยให้เครื่องปรับอากาศของคุณลูกค้าเนี่ยใช้งานได้อย่างยาวนานเลย
โอ้ยดีจังเลยค่ะชอบมากๆเลยอะครบจริง
แล้วปกติลูกค้าลืมปิดแอร์บ่อยไหมคะ
ๆโอ้ย ค่อนข้างบ่อยเลยค่ะ
โอ้บ่อยเลยใช่ไหมคะ ปัญหาเหล่านั้นจะหมดไปเลยค่ะคุณลูกค้า เพราะว่าเรามีแอปพลิเคชัน LG ThinQ ที่จะช่วยให้ลูกค้าเนี่ยใช้งานได้อย่างสะดวกสบายเลยค่ะ ลูกค้าสามารถใช้งานเครื่องปรับอากาศกับตัวแอปพลิเคชัน LG ThinQ ได้อย่างง่ายๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดปิดเครื่อง การปรับเปลี่ยนโหมด ปรับอุณหภูมิจากวงล้อหรือเครื่องหมายบวกลบได้เลยค่ะ ปรับระดับแรงลม ปรับบานสวิงบนล่างซ้ายขวา ตั้งเวลาการนอนหลับ หรือเปิดปิดระบบฟอกอากาศจากตรงนี้ได้เลยนะคะ และยังมีคุณสมบัติที่เป็นประโยชน์ที่ทาง LG อยากจะแนะนำให้กับคุณลูกค้าได้ใช้กันค่ะ นั่นก็คือฟังก์ชันการตรวจสอบพลังงาน ที่จะช่วยให้คุณลูกค้าได้ทราบว่าเครื่องปรับอากาศใช้พลังงานไปแล้วเท่าไหร่ ลูกค้าสามารถเลือกดูเป็นรายวัน รายสัปดาห์ รายเดือน หรือรายปี แถมยังเปรียบเทียบกับปีที่แล้วได้ด้วยนะคะ หากลูกค้าต้องการที่จะทราบค่าไฟ หรือการใช้พลังงานของเครื่องปรับอากาศในเดือนนั้นๆ ลูกค้าสามารถเลือกมาที่เดือน และนำตัวเลขการใช้พลังงานสะสม คูณเรทค่าไฟ ก็จะได้ค่าไฟสำหรับเดือนนั้นๆไปเลยค่ะ เมื่อกี้นี้ที่เมย์ได้แนะนำตัวแอปพลิเคชัน LG ThinQ ไปค่ะ คุณลูกค้าสังเกตไหมคะว่าเรามีระบบฟอกอากาศด้วย
ว่าจะถามอยู่ค่ะว่า LG เนี่ยมีระบบฟอกอากาศด้วยเหรอคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ตัว ARTCOOL GREEN ตัวนี้นะคะ มีอีกหนึ่งฟังก์ชันที่อยากจะแนะนำให้กับคุณลูกค้าค่ะ นั่นก็คือฟังก์ชัน Plus Master Ionizer Plus Plus ที่จะทำการปล่อยประจุบวกลบมาจำนวน 8 ล้านตัวค่ะ เพื่อมาช่วยขจัดแบคทีเรีย เชื้อไวรัส และก็กลิ่นไม่พึงประสงค์ ช่วยให้ห้องของคุณลูกค้าเนี่ยสะอาดบริสุทธิ์เลยค่ะ
หูยดีมากเลยอะค่ะทั้งสีสันเนี่ยก็สวยโดนใจแถมฟังก์ชันก็ยังครบอีกด้วย ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ
ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าสะดวกเป็นเงินสดหรือว่าบัตรเครดิตดีคะ
เงินสดละกันค่ะ
ARTCOOL GREEN ดีไซน์สวย ฟังก์ชันครบจบในเครื่องเดียว LG DUALCOOL สุนทรียภาพแห่งความเย็น ดิฉัน นางสาวอัชราพร้อมเพียง ยินดีให้บริการค่ะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 02 057 5757 หรือช่องทาง LINE LG Customer Service ได้ทุกวันและเวลาทำการนะคะ